และนี่ก็คือที่สุดของที่สุดของ สาม บี Fiber Optic ในปัจจุบัน ปัจจุบันแล้วนะครับ ดู ไอ พี ได้ไม่ว่ากัน ปิง ปิงไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ผมสนใจที่ดาวน์โหลดกับอัปโหลด งอ น่ารักใสๆ ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้ ห้าสิบนะครับ เดห้าสิบเกินด้วย เออ ดี ดีงาม ดีงามนะครับ ผมไม่สนใจที่ปิง ผมจะไม่สนใจที่ปิงแล้วนะครับ <laughs> นี่แหละ การ stream ของเรานะครับ จะเป็นที่ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็คือเครื่องผมมัน พูดว่าไงดีนะ ไอตัวเครื่องนี้มันเป็นเครื่อง host ประจำบ้านนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวมัน เครื่อง host ประจำบ้านนะครับ มันรองรับที่ หนึ่ง จี บี พี เอส นะครับ หนึ่ง กิกะบิต มันรองรับ อันนี้มันคือ host ประจำบ้านนะ คือไม่ใช้ไฟล์ภายในบ้าน มันต่อโมเด็มตรงไง แต่ถ้าเครื่องอื่นมันคือ บางเครื่องมันรองรับโน้ตบุ๊กบางเก่าๆเนี่ย ในบ้านมันรองรับแค่หนึ่งร้อยนะครับ บาง อ่ะ เราจะมาบ่นเรื่องนี้นิดนึงนะครับ กับการที่ว่าบางคนอาจจะบอกว่า พี่ผมก็ใช้ไฟเบอร์ออปติกอะที่บ้าน แต่ทำไมผม test ได้แล้วได้แค่ร้อยทับห้าสิบเองอะพี่ เพราะว่าหนึ่งครับ พอร์ตแลนอะของคุณอะมันไม่รองรับ ไม่รองรับหนึ่งกิกะบิตไง แล้วคือบางทีคุณไม่ได้ไป อะไรอะเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ไปใช้ ซื้อพวกแบบตัว hub หนึ่งกิกะบิตมาต่อที่บ้านอะแล้วก็เครื่องคอมอะไม่รองรับหนึ่งกิกะบิตพอร์ตด้วย นั่นแหละ นะครับ ก็ไปซื้อพวกแบบ ถ้าอย่างเช่นแบบถ้าคอมของคุณมันเก่าแล้วอะไรแบบเนี้ยก็ไปซื้อพวกแบบการ์ด พี ซี ไอ ที่มันเป็นหัวแลนหนึ่งกิกะบิตก็ได้ครับ นั่นแหละแนะนำนะครับ เผื่อใครที่แบบไม่อยากจะซื้อคอมใหม่หรือคอมบางบางทีแบบใช้ Pentium แบบเนี้ย บางคนใช้ Pentium ที่แบบเห็นบาง caster บาง caster บางท่านเขาใช้ Pentium นะครับ ก็ให้ไปซื้อแบบ ไอ้การ์ด พี ซี ไอ หนึ่งกิกะบิตอะมาเสียบลงบอร์ดแล้วก็ test speed ซะนะครับ อันนี้คือผม test speed ผ่านตัวพอร์ตแลนหนึ่งกิกะบิตไง มันเลยขึ้นเต็มนะครับ เย้ capture หน่อย ปิ้ง โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็นลง <laughs> โอเคนะครับ อีอีในที่สุดเราก็มีเน็ตขนาด สองร้อยทับห้าสิบ เมก มาใช้แล้ว นี่นะครับ สงครามไฟเบอร์ออปติกกำลังเกิดขึ้นอย่างเมามันในปัจจุบันของโลกประเทศไทยเรานะครับ มาติดตามดูกันนะครับว่าในอนาคตมันจะวิ่งไปถึงหนึ่งกิกะบิตแลนหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อมากับคลิปคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye อ๋อ ต้องยัดนี้จัดเต็ม เออ บ๊ายบายครับ